แนว ยกฝาเถอะ อย่าฝาอยู่หม่องนี้ หม่องนี้มันเมื่อยแฮง เอามาไว้หลังนี่เลย บ่ ไว้ข้อนี่เลย ตั้งเฮ็ดตรงๆ ย่าง อย่าย่าง เอานี่มันก็เมื่อย
มา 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 เร็ว พ่อจะยก มานี่
นี่ นี่สิบอก เอายกให้มึง เดี๋ยวจะไปให้มันเบิ่งก่อน อันหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม นี่ เข้ามาลึกจังซี่เลย เห็นบ่ เอาเข้ามา นี่จุนี่นะ ซ้ำเอาบ่าไหล่เฮา โอ้ ซ้ำเอาข้อ เอาหลังเฮาแบกมันอยู่ข้างบนเลย
มา มา ไม่ผิด แม่จะยกให้อ้าย
อ้าย อ้ายโดน
อ้าย ถนัดทางไหน
ขวา
หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย โอ้ย พี่เฟรมยกดิ โอ้
เอาไหม เอาลูก
หนึ่ง สอง สาม โอ้ ไปไม่ได้
ยับ ยับไปข้างหน้าหน่อยนึงเนาะ
เฟรมอย่าเอา อย่าไปข้างในนิดนึง
ตัด ตัด ตัด
อย่าไป อย่าไป มาพี่ มาพี่ มาพี่
เอาไหม เอาไหม มา
ไม่ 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 ไม่เอา
มันอยู่ต่ำเนาะ ต่ำสูง เอาขึ้นไป ออกเด้อ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ย
มันก็ยกแห้งๆ เด้อ เอา เดี๋ยวนี้ อย่ามาพี่ อย่าถอยหลังมาไหม เดี๋ยวออกหนึ่ง
สอง สาม โอ้ย โอ้ย
เอา ไป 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 มึงแห้งๆ เด้
โอ้ย
เออ